สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เราไม่ให้เขากลับ
ตัวนี้เราจะเลิก อ่ะ
เลิกกับหนูเหรอ
ไม่เลิกขาย
พีท
เลิกขายเดี๋ยวนะ
พีทเลิกกับบุ๋มไม่ได้หรอพีทเข้าใจไหมไม่อะไร
ไม่ เลิก
นหนู
ไม่อะไรนะ
หมดจ้
2606
ไม่อะไรนะ
า
ไม่เลิกไง
ไม่เลือกอะไร
ไม่เลิกอยู่แล้ว
ไม่เลือกขายไม่เลือกอยู่แล้วคิมมี่เนอะตอนฉันนั่นฉันอุ้ยมาแล้วพี่เจ้าบุ๋มผู้ชายก็บอกเขาไม่เลิกกับหนูอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะกำลังหาว่ามันคือ limited อะไรก็
เริ่มโดนกันแล้ว
มันเป็น
งั้นเราไปหาข้างนอกไหม
เหรอมิจฉาชีพ
มันเป็น limited นะครับ
โดนทุกรอบแล้ว 3 รอบหลังอะ
อันนี้มันเป็น Babe limited ตอนที่ประเทศไทย
มีโดนโอนด้วย ที่ค่าผมกูก็โดนแต่
น่าจะครบ
รับชัด
ว่าอย่าโอนอย่าโอน
รอบ 25 ปีมั้งครับ มันเป็น XXV อ่ะ
ทำไม
เขาเริ่มโดนมิจฉาชีพกัน
อย่าโดนมิเธอ
ฮะ
เริ่มโดน
ปิยดาเท่านั้นนะ
ถ้าทักไปอย่าไปโอนนะคะ
นี่ ช่วยหน่อย
ถ้ามีคนทัก
มือหนึ่งนะครับ
อ่ะ
ไปอย่าโอนนะคะ
มือหนึ่งนะคะ
ป้ายอยู่ไหน
ป้ายอยู่
ไซส์
ป้ายเท่า
นี่
L เหมือนเดิมนะไซส์
ไหร่คะ
L เหมือนเดิม
ป้าย
เราไม่ต้องให้เขาดูขนาดนั้นทีเราก็ออกจากถุงชี
4,500 นะ เอาเหรอ เราขาย2,900พอ01
พอพาน01นะคะ
4,900
รหัสพอพาน 01
4,500 4,900 เลย
4,500
ราคาเต็มอยู่ที่ 4,500 บาทนะคะมือหนึ่งป้ายห้อยสุดๆหนูจริงๆอ่ะฉันเปิด
4,500นะคะ
พ 01 หมดแล้วค่ะ
ร้านขายพวกอย่างนี้ก็ได้นะ
หมดค่ะ
ฉันเปิดร้านขายอย่างนี้แล้วฉันก็เอามายังไงฉันก็กำไร
หมด
นี่
หมดแล้วค่ะคุณบุ๋ม
จริง
เอาจากตะพีทอ่ะ
ไม่ซื้อ 4,500 นะขาย 2,900 กำไรเลยแหละ
ก็กำไรหนูไง
ร้านไม่เจ๊งแน่ๆ
เอาน้ำหอมขวัญ
ขายยังไงให้ดูเหมือนจีบกันตลอดเวลา
ต่อไปตัวนี้ กลิ่นคล้ายตัวของ Victoria's Secret Bombshell ใครชอบความ
07 ครับ
เพลง
หอมแบบนางแบบสาว Victoria's Secret เอาคนนี้ไปได้เลยรหัสคือนอหนู188นะคะนอหนู188 180 บาท100 ml เท่านั้นนะคะกลิ่นจะมีความเป็น Victoria's Secret นะคะ Victoria's Secret นะคะรหัสคือนอหนู188 นะ
นอนหนู 188 นะคะราคา180 บาทนะคะนอนหนู
ราคาดีมาก
188นะ ต้องทักแชทก่อน CF นะคะไม่อย่างนั้น F ยังไงก็จะ F ไม่ติดนะจ๊ะ แล้วมันก็จะหมดก่อนที่จะ F ติดนะจ๊ะ
พี่พีทคุยผมให้หน่อย
เรียบร้อย หมดละทุกคนขาย
เอากระเป๋าสีทองอ่ะ
เฮ้ยทำไมหวีผมหนูแรกขนาด
ก็สมัครสเปรย์ มันจะหิว
ไม่กินแล้วไม่กินแล้วมีโมเดลขึ้นไปเขาไม่
เออ
นี่หนูกระเป๋าสีทองอ่ะ
กินแล้ว ค่าส่ง50 บาทเหมาเหมาค่ะค่าส่ง50 บาทเหมาเหมาเลยค่ะ
หนูกระเป๋าสีทองค่ะ
มีค่าส่งจ้า
แล้วเดี๋ยวเราค่อยแกะใส่ถุงเนาะ
คนสวย
แกะใส่เสื้อ
กระเป๋าสีทอง
ฮะ กระเป๋าสีทอง
เนี่ย
อย่าลืมทักแชทเพจก่อน CF นะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นมันไม่ดูดนะแม่ยังไงมันก็จะไม่ดูดนะ
ใบที่หนูใช้วันนี้
นี่ใบสีทอง
สีทองรหัสอะไรนะ
ครับอ๋อขอบคุณครับ
นหนู188หมดแล้วค่ะ
นอนหนูดึง
หมดแล้วค่ะ
เราไม่ขายกระเป๋าสีทองนะ
ใครฉีดอะไรวะ
น้ำแร่ค่ะ
อยู่ดีๆมาแฟบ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 
อันนี้กระเป๋าสีคาวโคโพอิงสีทองเท่าไหร่
พี่จุ๋มรู้รหัส
4,490
โพอิงสีทอง
ลดราคา
ขอดูรหัสของแป๊บนึง
แรงมาก เอางี้
รหัสอยู่ในถุงแน่เลย
Care Bear สีส้ม
คุณพี่มีถุง
อันนี้ของหนู
45 เซนค่ะ
ไหมคะ
เอง
ต่อเต่า444 ต้องสี่
อ๋อ มีตัวอย่างอยู่ตรงนี้ค่ะ
ต่อเต่าตัวเดียวอะครับ
ต้องสี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ต่อเต่า
แป๊บหนึ่ง
เอามา4,050ป่ะ
กระเป๋าใบนี้ลดราคาวันนี้เหลือ
มันคือราคาอยู่ที่นี่
4,050 นะครับ
ตัวต่อ 444
ต่อเต่า444
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอคิวก่อนนะ
อ่ะ
อ่ะ
ต่
พร้อมลุย
อเต่า444
เฉพาะวันนี้นะคะลดราคาให้จาก 4,490 เหลือ 4,000 กับ 50 บาท
เห็นพีอุตส่าห์มาช่วยขาย
เหลือ 4,050 บาทนะครับ
ต่อเต่าต่อเต่า
อันนี้หมดฮะ
444 โพอิงสีทองนะคะส่วน Care Bear สีส้มด้านหลัง 45 เซนนะคะ 45 เซน 1,790 นะคะ
1,790 ครับ
เอารองเท้ามาขายบ้างพี่พีท
เขาหน้า
คราวหน้าคราวหน้า
ต้องไปไลฟ์ที่บ้านแล้วล่ะทางนั้นนะ
โอ้แล้วบ้านพี่พีทใกล้มากนะนึกออกไหมทุกคน
ไม่ไหวนะ
อันนี้ต่อเต่า
เราต้องคนทั้งรถ
ต่อเต่าตัวเดียวนะครับแล้วก็
ต่อเต่าสอง
4
ต่อเต่าสอง
ตัวครับ
สอง
เอา
ตัว
ตัว
ต่อเต่า2ตัวครับแล้วก็444นะ 4,050 บาท
ปกติ 4,490 อ่ะ พี่เก่งลิปนางร้ายหนึ่ง
ไลฟ์